ตัวใหม่หลุดนะพีทตัวใหม่หลุด
เล่นไม่เป็น
ตีแบนหลุดเออเอาเลย
กูอยากเล่นตัวใหม่
เอาเรื่องของมึงงั้นไปโลมให้ขอเลย
ขอมาดิ ขอมาเร็วๆ
มีไหมล่ะ
ไม่มี ยังไม่ได้
โอ้ย
ไป
แล้วมึงอยากเล่นหาพ่อมึงไอ้เหี้ยมึงจะเล่นโลมหรือมึงจะเล่นปลา ในเกมมีปะเนี่ยมีสุก้า
เดอะแฟตด้วย
จะแฟดด้วยอ่ะ มีลูกด้วยอ่ะ
เนี่ยโอเคมา
ลูกอีกตัวอ่ะ
ไอ้เหี้ยเฟรมไม่ต้องล้วงเดี๋ยวกูพี่บิ๊กไปเอง
จ้ะ
กูบอกเลยสี่ตัวล้วงไอ้เหี้ยส่วนเอา carry มันเล่นต้นเกมไปเฉยแหละที่เห็นฝากคุมเลนสี่เลนด้วยเดี๋ยวพวกพี่จะฟาร์มสี่คน
โคตรอร่อยเลยพี่
พี่เบสกูดูอยู่คนเดียวเนี่ยเหนื่อยเลย
ให้เพชรคุมสี่เลนเลยไงให้คุมเลน
<laughs> อะไรครับเนี่ย
off เลนกลางเลน carry เลนป่าให้คุมสี่เลนเลยนะเว้ยส่วนพวกเราเดินเล่น
ไอ้เหี้ยเหนื่อย
โอ้โหพี่เหนื่อยดิ
เหนื่อย เราเดินเล่นเนี่ย
แบบเฮ้ยเบสป้อมล่างจะแตกนี่หน้าที่มึงนะแล้วป้อมบนจะแตกก็หน้าที่มึงนะเอาจริงๆ
เหนื่อย
เราแบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะเว้ย
ป่วย
carry แมนต้นเกม
แครี่ดูแลต้นเกมทำทุกอย่างโอ้โห
ทำทุกอย่างซะ
ทุกอย่างโง่
มันปา skill รอแล้วเนี่ย
หน้าแบนอยู่ในยัง
เรียบร้อย
ช่วยใครอ่ะปล่อยพี่เบสแม่งยืนอยู่ตัวเดียวไปแล้วผมไปตีกาซูก้าดีกว่า
เกิดคลิปรวดเร็ว
ก็เราฟิกมันเนี่ย โอเค
flicker ยังไม่พร้อมแสดงเมื่อกี้มึง
กูอะไรมึง
flick หนีมันใช่ไหมไอ้ซูก้า
ไป
เอ้ยตัวเหี้ยอะไร
ยุ้ยจะตายนะกูจัดยุ้ยให้ละ
มีตัวเข้าไปมีตัวเข้าไป แสดงว่าฟาร์มฝักฟ้า
เราไม่ไหวแล้วเพื่อน
ปืด
ตัวฟาร์มเลยเพื่อน
เอ้าไอ้เหี้ย double kill what the fuck
เอาเอ้ ย เกิดมันคิวไอ้สัสเอ้ยอะไรของมึงเนี่ย
แล้วป่าแม่ง double kill ด้วย โดนลุงโดนสวยพี่เบสสวย ไม่ตายเลี้ยงไม่โต
โอ้ไม่โตจริงๆเลย
ไม่ถึง
ไอ้เหี้ยแม่งสไลด์ลง
เฮ้ยควยยังโตไม่พอมันเลยไม่ตาย
ไหนๆละกูเอาให้
สวยสวยสวยได้แอดปะวะ มันสี่แล้วนะพี่ไอตัวนั้นอะ
ถอยนะถอยนะ
ไ
หลอด
ถอยนะ
อดาบใหญ่มันสี่แล้วนะ
อะไรกูเป็น The Flash ไม่ต้องมาวุ่นวายกับกูเป็น The Flash
เฮ้ย พี่เบสรอมันนี่ถ้าเกิดจะสู้กับมันรอมันนี่รอมันนี่รอมันนี่ รอมันนี่รอมันนี่รอมันนี่เฮ้ยยังไม่โดนนี่ตลอดมา
อันติ
โอ้ โดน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 ถอยถอย
ไปพี่หนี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 สู้เฮียอะไรแม่งไม่ได้แล้วดูเลือดตัวเองด้วย
โอ้โดน โดนโป๊กอ่ะ
โอ้สุดมากไอ้เหี้ย
โอเคเก็บหน่อย แม่งเอ้ยโป๊กดีจริง
พี่เบสพี่ถ้าเกิดพี่มาตอนนี้พี่จะได้โปรโมชั่นได้ค่ากิลเดอร์
เฮ้ยเดินมันช้าเป็นเอ้ยออกเขาอยู่เลย
พี่สปินมาเลยพี่ฟิกมาเลยก็ได้
บ้าไปแล้ว
โอ้
ไอ้เหี้ยสูมึงยิงเลิกยิงกูได้แล้ว
เกมเลนกลางให้กูบ้างก็ได้ไอ้เหี้ย
พี่เบสพี่ถ้าเกิดพี่ stun มันตอนนี้พี่จะได้โปรโมชั่นได้ค่ากิลเดอร์แต่ตอนนี้แม่งไม่โดนผมยกไอ้สัตว์ชิบหายละ
ตัวเดียวพี่
เดี๋ยวผมดูเลือดแบบ
แม่งเลยไม่มีฟิกไม่
ม่วงเป็นตัวเดียว
พี่ไม่ต้องไปสนคนพี่ยิงป้อมเดี๋ยวคนผมจัดการเองยูเอกวนตีแล้วยูเอกวนตีแล้วสัตว์เดี๋ยวกู
โอ้ยข้างบน เอาดูข้างบน
flick ulti ไปหาตรงนี้แต่ลืมไปว่าไม่มี damage
ป้อมกลางแหกเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยยังกับโตเลยสัส
มัน
เดินอย่างนั้นเดี๋ยว
เรื่องไหนเดียว
ควายมาดิเฮียมึงไม่มีอ้าวเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยไม่ถึงไม่ถึง
มันไม่มี ulti แต่มันมี flick ว่ะพี่ระวังนะ
ไม่ ไม่โดนแรงกัน
ข้างบนมาแล้วอ่ะ
ไอ้เบสเนี่ยทำไมไม่รับผิดชอบเลนกลางว่าเลนกลางแตกกันไหนเห็นไหม
โอเคเพื่อน
<laughs> พูดจริงนะเนี่ย
เออ ลืมไปพี่แม่งยืนอยู่เลนเดียวเนี่ย
โอเคเพื่อน ออกเท้าวิ่งแล้วนะเฮีย
พี่ผมมี ulti ผมมี ulti ผมมี ulti
ไปบนหน้าบนหน้าบนหน้าบนละ
เอลสูแม่งวางวาดอยู่ไหนวะ
โอ้ย
ว้าว
ไอ้เหี้ย กูไม่ทนแล้ว
ไปแล้วจ้า
ยกให้ยกให้
อ้าว
มึง
หนีไปหนีไปหนีไปโอ้โห
ไปสัก
โอ้
ไอ้เฮ้ย
พี่บิ๊ก no
เว้
เหี้ยดาบโต
ยเป็นแทงเดินหลบเฉย
ปั๊มข้างบนแล้ว
ผมรับไม่ได้พี่ผมรับไม่ได้จริงผมกลัว
ไอ้เช็คกลัว
กลัวแบบกระดกลิ้นเลยเหี้ยกลัวจริง
กลัว ไม่น่าพูดคำนี้เลยไอ้เหี้ย ครัววันสายตาไม่กระเด็น
แม่งเล่นแทงไอ้เหี้ย
ว้าวว้าวว้าว
ลมต้องรอด
โอ้โห
ตีป้อมเจ้าไม่สนแล้วไปพี
ตีปั๊ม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 
ตีไปตีไปตีไป
ทไป พีทเอาหลังกันหลังให้หน่อย
อ้า มันมาจากไหนอ่ะ
พี่เบนพี่หนีไปหนีไปอย่าชนผมปล่อยผมไปไอพี่ช่วยผมดีกว่าพี่ช่วยผมดีกว่าพี่ช่วยผมดีกว่าไม่ต้องช่วยแล้ว
หนีแล้วหนีแล้ว
เบสมันยังไม่ใช้ตีไอ้เหี้ยอย่าเชื่อมัน มันมาจากไหนอ่ะอยู่ดีกูกลับมาปุ๊บกูโดนเลยอ่ะ
อ่ะ ถ้าพี่จะเล่นพี่เล่น ถ้าพี่ไม่เล่นผมหนี
เล่น
กูหนีดีกว่าเฮียกูไปละ
เล่น เอา
เล่นขี้อะไรเหี้ย
เอา เนี่ย เอาหัวเล่นเอา
เนี่ยเบสกูบอกแล้วเชื่อใจผีไม่ได้เนี่ยมึงไม่เชื่อมัน
เล่น
ก็ผมบอกกูหนีดีกว่าเฮียไม่อยู่เลยแล้ว
ไอ้เฟรมเครียดเลยเห็นไหมน่ะไอ้เฟรมเครียดจัดเลยนะเล่นไม่พูดไม่จาเลยนะเครียด
ไม่น่าพูดเลย
ไอ้เฟรมเครียด
แบกแกงสามจ้า
เบสสภาพไอ้พีทเล่นแทงกับกูเล่นแทงอ่ะ
ต่างกันราวฟ้ากับเหวอะ
ไอ้เหี้ยหลอกกูไอ้สัส
มันไม่เหมือนกัน ไม่พี่เดินล้ำหน้าผมเองผมเดินอยู่หลังแครี่อยู่แล้วผมเล่นโลมอ่ะ
เออ
โว้ยนับถือเลยเฮีย
นี่น่ะ
เออแตกไอ้เหี้ย
โอ้ เอาเลยเอาเลยเพื่อน
damage ยังเบาอยู่ครับแป๊บนึง
ลมดันกลางก่อน เฮ้ยพี่อีดาบโตมาอีดาบโตมา
มึงมาตรงกูดิมึงมาตรงกูให้หน่อย
อยากได้หนอก
เอลสูใช้ทุกอย่างมาแล้วอ่ะ
ท
อีดาบโตเจ็บแล้ว
เอลสูมันใช้ทุกอย่างในการหนีกูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้กูสู้กับอีดาบโตไม่ได้ช่วยด้วย
เบสวิ่งให้ไวทิ้งมันเลยแย่เลยช่างหัวมัน
ช่วยด้วยช่วยก่อน
ช่างหัวมันนี่อ่ะ
ำไม่มัน
กลับบ้านกันได้วะ อีดาบโตแม่งตีแรงยังวะ ใครแม่งตีมานาวะไอ้กูถามจริงเกือบโดนเกือบไม่ได้วับกลับแล้ว
กูไม่อยู่แล้ว 5 4 3
3
ต้องแต่
2 1
2 1ดันเข้าไปกดอันติ หลบ
ไม่โดนโอ้ยยุ้ยอะไรมึง
เฮ้ยฟิกฟิกฟิกเฮ้ย
เฮ้ยดาบโตดาบโตดาบโต
เรียกกูทำไม
โตมาโตมานี่
กูอยู่นี่เพื่อน
มันฟิกมันฟิกเฮียบิ๊กไอ้เหี้ย
พี่เล่นได้พี่เล่นได้พี่เล่นได้มันไม่มีแล้วมันไม่มีแล้วมันไม่มีแล้ว
เลือดน้อยมีแล้วมีทุกอย่างแล้วสองตัวน
อันติ
ไอ้เชี่ยกิลเดอร์แม่งล็อกแม่งฉลาด
ะ
ตอนนี้ป้อมเราเท่ากันแล้ว score kill เราก็เท่ากัน
แต่เงินไม่เท่ากัน
แต่
เงินเขานำเราอยู่เกือบพัน
โอ้น้อยๆ
มันอาจจะเป็น item ชิ้นหนึ่งเลยก็ได้นะเว้ยใครจะไปรู้
บน บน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 
โอ้
กลับบ้านเลยกูเหี้ยงง
กูดูเองกูดูเองกูดูเองข้างบนอะเล่นกันไปนะตรงนั้นอะมังกรอะ แมว เดี๋ยวขออีกเว็บหนึ่งแล้วกันข้างบน
ฟ้า ฟ้าเกิด
เชี่ยเดี๋ยวแม่งเอลสูงแม่งไอ้สัส เฮ้ย เชี่ยเนี่ยพัน
ลูก
ไอ้เชี่ยทางนี้กินเดอร์กลางเลยดิ
เอ้ย พีเตอร์ตันไปแล้ว เออ
ระวังไอ้ดาบโตมันยังไม่กดอันตีนะ
เชี่ยเกลียดยูเอว่ะ
ไปเนี่ย
ไอ้เหี้ยดาบโตอยู่กับกูอีกแล้วมึงไป
ไอ้สัตว์ยูเอแม่งติด
พี่เบสพี่
ขีดมาแล้วอยู่รับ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 อยู่
ผมว่าหนีเถอะ
เบสหนีเถอะไอ้เหี้ยเลิกรับมันได้แล้ว
รับได้รับได้แต่
อ้อไอ้เหี้ยเชี่ยเรากระสุนในแทงด้วยสัตว์นี่แหละลมที่จริงใจ รับกระสุนในลมด้วย เนี่ยรักเลยอย่างงี้อาหน้าผมเล่นลมต่อเลย
โอ้ย
พี่เป็น carry ผมไหม
ไม่กดแครี่แล้ว เป็นตื่นดีกว่า
มันก็ปิดไอ้ตัวล่างนั่นไอ้เหี้ย
เป็นตัวข้างหลังอะ
เย็ดเคแล้วซูกากูเข้าแล้วกูวิ่งเข้าไปจังหวะนี้
เย้กูกล้ากูเอาเรื่องว่ะ
ไป
เล่นเล่นเล่นกินแล้วแตกมันฟิกมันฟิกฟิกกูมีล้าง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 ไม่ต้องกลัว
ไม่เป็นไรเพื่อนทีเดียวพอ
ดับโตได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันหมดแล้วมันหมดแล้วสวยสวยสวย
โอ้เคลียร์คีป
โอเมนแม่งตัด
ไอ้เหี้ยไอ้สเตน
เรา
มึงกลับมาเดี๋ยวนี้นะ
อืม
เหลือไว้ตัวนึงเหลือไว้ตัวนึงเหลือไว้ตัวนึง
เอารอบเลยวะพี่
ไป
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
แทงหมด
พี่เบส
อติไม่โดนอติเย้
อะไรวะเนี่ยตรงนั้นคืออะไรอ่ะพี่หลุดมาตัวนึงแล้ว อะไรวะเนี่ย พี่คีบมาตัวนึงออกมาออกมาออกมาคีบมาตัวนึง
ไม่ไหวว่ะ
โอ้โหเกือบตายอ่ะนี่หลุดมาตัวนึงเห็นไหม
ไอ้เหี้ยพวกกูแทงสุดอะพวกกูไม่แคร์อะ
ยืนตีกันยังไงเนี่ยสองตัวเนี่ยไอ้เหี้ย
เก็บ stack ตีเรื่อยๆพี่ได้เกาะไง
กูมีโล่ไง
<laughs>